สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ผวากลายพันธุ์ฟักตัวจากผู้ป่วยเอดส์เตือนโควิดสายพันธุ์ใหม่ นู สุดน่ากลัวฟักตัวจากผู้ป่วย HIV เดลี่เมลสื่อในอังกฤษรายงานอ้าง ผู้เชี่ยวชาญออกโรงเตือนให้ระวังเชื้อโควิด -19 กลายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ ซึ่งพบในบอตสวานาประเทศในแอฟริกา โดยเชื้อตัวนี้พบการฟักตัวในผู้ป่วยติดเชื้อ HIV และเป็นสายพันธุ์ที่มีการกลายพันธุ์ใน 32 ตำแหน่ง มากที่สุดตั้งแต่เคยพบมา เชื้อตัวนี้ถูกตั้งชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า B.1.1529 และถูกเรียกว่า นู เชื้อกลายพันธุ์ตัวนี้อาจจะอันตรายกว่าเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้า และถือว่าเป็นเชื้อโควิด -19 ที่เกิดจากการกลายพันธุ์มากที่สุดเท่าที่เคยพบมา โดยในขณะนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่นี้ 10 เคส โดย 3 รายพบในบอตสวานา อีก 6 รายพบในประเทศอื่น ๆ ในแอฟริกา แต่ไม่บอกว่าเป็นประเทศอะไรบ้าง และอีก1รายเป็นชาวฮ่องกงที่เดินทางกลับมาจากแอฟริกา การกลายพันธุ์ถึง 32 ตำแหน่งของเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ B.1.1529 ทำให้ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากชี้ว่า จะทำให้เชื้อโควิด -19 สายพันธุ์นี้แพร่กระจายได้สูงขึ้น สามารถต่อต้านวัคซีนและยังเป็นเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ที่เกิดการกลายพันธุ์ เปลี่ยนแปลงที่โปรตีนหนามหรือสไปค์โปรตีนมากที่สุดกว่าสายพันธุ์อื่นอีกด้วย ซึ่งเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์นี้น่าจะอุบัติขึ้นจากการติดเชื้อแบบในผู้ป่วยคนหนึ่งที่ป่วยเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือ HIV ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของสไปค์โปรตีนของเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ จะยิ่งทำให้การฉีดวัคซีนในปัจจุบันนี้ต้องพบกับความยากมากขึ้น เพราะระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายจากการฉีดวัคซีนในขณะนี้ จะจดจำเชื้อโควิด -19 ที่รับรู้กันก่อนหน้านี้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ